สวัสดีค่ะมาพบกับน้องแองเจนหล้าอีกเช่นเคยนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทาง YouTube นะคะที่ผ่านมาเห็นหนูนะคะ หนูเพิ่งเริ่มทำช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ และสวัสดีพี่ๆทาง TikTok Twitter ไอ จี ไลน์ Facebook อะไรที่ผ่านมาเห็นหนูหรือว่าตามหนูมานะคะอ่าหนูก็ขอสวัสดีด้วยนะ เอาวันนี้หนูจะมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับงานกาชาดประจำปี หรือว่างานกาชาดในจังหวัดของหนูเองนะอ่ะเริ่มเลยหนูอะสมัยก่อนนะช่วงที่หนูอยู่ประมาณมหนึ่งมสองหนูบอกเลยว่าหนูแก่นมากเลยหนูนิสัยไม่ค่อยจะดีนะ ช่วงนั้นหนูก็แบบชอบเที่ยวอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบเที่ยวแบบกินเหล้าอะไรอย่างนี้นะก็แบบเที่ยวแบบเขามีคอนเสิร์ตอะไรหนูก็อยากไปดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนหนูอ่ะก็มารับหนูที่บ้านด้วยความที่หนูไม่มีรถเนาะตอนนั้น เพื่อนหนูก็มารับหนูที่บ้านหนูขอคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วว่าเออหนูขอไปดูวันนั้นมันเป็นค็อกเทลน่าจะเป็นค็อกเทลหนูจำได้เลยหนูอยากดูมากพี่ๆค็อกเทลหนูก็เลยให้เพื่อนมารับหนูช่วงประมาณสองทุ่มนะไม่ค่ำไม่ดึกมากนะหนูบอกเลย แต่ว่าตอนนี้หนูเปลี่ยนไปแล้วนะหนูไม่ได้ดื้ออย่างนั้นนะเออเพราะว่า โตขึ้นแล้วมันคิดได้เองเนาะ ให้เพื่อนหนูมารับพอทีเนี้ยมันไปถึงมันไปถึงที่ที่หนึ่งนะคะมันอยู่ในถนนนี่แหละแล้วเผอิญเพื่อนหนูอ่ะกดแบบเหมือนว่าบีบเหมือนจะกดไฟเลี้ยวแต่ว่าไปกดบีบแตรมันก็มีเสียงปิ๊กขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะมีรถกระบะสองคันข้างหน้านะคะเป็นรถของทหารนะตอนแรกหนูไม่รู้ว่าเป็นของทหารก่อนตอนแรกหนูอะก็เลยแบบหนูเลยตกใจเฮ้ยเพื่อนหนูอะมือพลาดไปกดบีบแตรใส่เขาแล้วเขาแบบแล้วเพื่อนหนูก็เลยแบบแซงนางก็เป็นคนที่แบบกากันระดับหนึ่งนะเพื่อนหนูคนที่ขับรถอะนางก็บิดเลยบิดแซงรถคันนั้นสองคัน และรถคันนั้นก็ตามพวกหนูมาค่ะขับอย่างรวดเร็วมากนะตอนนั้นหนูจะเต้นแรงแล้วเฮ้ยเขาไม่พอใจหรือเปล่าที่เราอะที่เรายังไงล่ะที่เราไปบีบแตรใส่เขาอะด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยตอนนั้นเรายังเด็กเรายังคิดได้แค่นี้ แล้วและรถเขาก็ตามเราไปตามเราไปเรื่อยๆเลยแต่ว่ามันมีจุดพีคจุดหนึ่งคือเพื่อนหนูขับรถเร็วมากด้วยความที่เพื่อนหนูขับรถเร็วแกก็จะเลื่อนกระจกลงมาค่ะรถใหญ่สองคันนั้นเลื่อนกระจกลงมาแล้วก็มีปืนค่ะยกขึ้นมาอย่างนี้เลยยกขึ้นมาแล้วบอกว่าหยุดจอดจอดอุ้ยไอ้ความที่หนูอ่ะด้วยความที่หนูไม่รู้หนูยังเป็นเด็กไงหนูก็เฮ้ยไม่กล้าจอดมีเพื่อนหนูก็เลยบิดอย่างรุนแรงเลยบิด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 ไปเลย แล้วเขาก็ยกปืนขึ้นมาแล้วบอกว่าจอดจอดไปตลอดทางเลยนะคะหนูลืมบอกไว้ว่าหนูไปสองคันมีเพื่อนหนูคันหนึ่งสองคนแล้วก็อีกคันหนึ่งสองคนเป็นสี่คนนะคะ อ่ะแล้วบอกว่าจอดจอด หนูใครจะกล้าจอดอ่ะเป็นชุดทหารด้วยนะเป็นชุดทหารเหมือนนอกเครื่องแบบอะแต่ว่ามีปืนเขาเรียกว่าปืนอะไรปืนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะปืนยาวๆอ่ะหนูไม่รู้แต่มันน่ากลัวมากพวกหนูก็เลยแบบขี่ไปอย่างรุนแรงเลยขี่ไปขี่ไปเรื่อยๆเลยเพื่อนหนูก็อีกคนนึงก็ขี่เข้าไปในซอยนะไปในซอยซอกหลืบเล็กๆแต่ว่าหนูอ่ะด้วยความที่เฮ้ยมีสติอยู่คนเดียวก็เลยบอกเพื่อนว่ามึงขี่ไปตรงนั้นมันมีแบบด่านตำรวจตั้งอยู่หนูก็เลยให้เพื่อนหนูขี่ไปปุ๊บแล้วก็ไปจอดที่ด่านตำรวจหนูก็เลยบอกตำรวจว่า พี่คะพี่ช่วยหนูด้วย มันมีใครไม่รู้ขี่รถตามหนูมา มีปืนด้วยแล้วบอกให้หนูจอดจอดตอนนั้นหนูแบบจะร้องไห้แล้วพี่ ถ้าแบบทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าแกมาตัดหน้ารถหนูนะอ่ามาช่วงหนึ่งแกมาตัดหน้ารถหนู แล้วเพื่อนหนูอ่ะหักหลบ อุ้ยเจ็บ เพื่อนหนูอะหักหลบนะ ตอนนั้นรถเกือบล้มอ่ะพี่ แล้วเขาก็จอดจอด ใครจะไปกล้าจอดอ่ะพี่ เออ แล้วหนูก็เลยไปที่ป้อมตำรวจนะคะ แล้วแกก็บอกอุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ หนูก็บอกว่าเพื่อนหนูอีกอีกกลุ่มนึงอ่ะ ไปตรงนู้นไปตรงนู้นแต่ว่าหนูจำได้ตรงนี้มีตำรวจหนูก็เลยมา นางก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นไอ้รถกระบะสองคันนั้นมันเห็นว่าหนูจอด นางก็เลยมาจอดเทียบข้าง แล้วตำรวจก็คุยให้สรุปคือสรุปคือนางเป็นทหารทั้งสองคันนะคะ และนางบอกว่าได้รับโทรศัพท์มาว่ามีผู้หญิงมีรถสองคันเป็นผู้หญิงอ่ะ มีการส่งยาเสพติดกัน เขาก็เลยคิดว่าเป็นพวกหนูเพราะว่าด้วยความที่พวกหนูขับรถเร็วและเห็นคิดว่าพวกแกเป็นทหารเป็นตำรวจก็เลยขับรถเร็ว แต่ในทางกลับกันคือที่หนูตกใจคือเป็นช่วงที่เพื่อนหนูบีบแตรพอดี หนูก็เลยตกใจว่าเฮ้ย เขาอะไม่พอใจเราหรือเปล่า แล้วก็ด้วยการขับรถเร็วๆแล้วก็ไปหาคนที่มีคนเยอะๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเนาะพี่เนาะ อ่ะไอ้เรื่องมันก็จบเลยจบแค่นั้นแล้วเราก็เลยเคลียร์กันเรียบร้อยเราก็เลยโอ้ยโล่งใจแล้วเกือบตายแล้วก็เลยพากันไปเที่ยวงานกาชาดประจำปีของจังหวัดนะคะ เราก็เดินเข้าไปในงานนะคะแล้วก็เผอิญไปเจอพี่เขาอีกเห็นหน้ากันแล้วขำออกมาเลยขำมากเพราะตอนนั้นแบบเป็นวินาทีเฉียดตายที่ร่วมกันมานะคะ ก็เลยแบบหนูก็เลยรู้สึกโกรธพี่เขามากนะแต่ว่าพี่เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ เออค่ะเรื่องนี้หนูก็จบไปแค่นี้เลยนะคะ หนูก็ขอขอบคุณนะคะที่พี่ฟังหนูถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ โดยที่สำคัญนะคะ ฝากเชิญพี่ๆป้าๆน้าๆอะไรมาดูกันให้หมดเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล่าเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย